มาต่อกันที่หลาดใต้โหนดนะฮะ อ๋อ หลาดใต้โหนด กิน
ราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ
อ๋อ
ถือว่าฟังเพลงได้นะครับ
เอออยู่ไหน ฮัลโหล คาเฟ่ ก็ได้ ซึ่งอยู่แน่นี่ <laughs> เห็นเลยก็
มันเมาไหม
อ๋อไม่เมานะ
<laughs> ไม่เมานะ
หลังก้นก็ว่าเมาแต่หลังก้นนั่นคือก็ไม่ได้ทอมก็ไม่ได้ทำเลยใช่ไหมคือหลัง
อ่านั่นเลย
อ๋อ
แต่นี่อันไม่ต้องไว้ใจไม่เมาแน่นอน
อืมผมเมามาเดี๋ยวจะขึ้น
ลองแรกลอง
เพราะว่าร้านกินกว่าทำเสร็จไปร้านกินไปด้วยด้วยเลยเมาคนไหนนี่ไปแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบนี้ค่ะ
เออ ต้องลองชิมเลย
จ้า
ทำเลยเหรอมันไม่ดำเลยเราทำดำแดง
โอ้มันแล้วแต่ค่ะบ้ามันแล้วแต่หลังหลังหลังก้น
เอามา
มันลักษณะกินแบบหรือวะเดี๋ยวลองชิมก็มึงแหลกก่อน
มันเป็นมากมากค็อกเทลมาก
อ๋อ เป็นมากเนี่ยนะ
กี่บาทจ๊ะ
ยี่สิบจ้ะ อันนี้เธอเป็นกล้องฟ้าไกลนะไม่เสียกับไว้ถึงตรงนี้ได้เลย
สวยอย่างเลยน่ารัก
พอดีครับ
แต่ใส่ตู้เย็นได้เป็นสัปดาห์เลยค่ะ ไม่ได้ด้านกันพูดนะแต่ว่ามันนึ่งนานนี่
กินดีเนาะ
ไอ้นั่นนั่นซีนไหมคะแต่ว่าเนี่ยนี่ถ้าเป็นก้อนจริงมันจะเป็นแบบนี้
น่ารักเลย
มันนึ่งนานมันนึ่งนานไอ้นี่เป็นกล้วยยีน กล้วยยีนเอากล้วยหลังหวาน
อืมเออ
เกไหมถ้าเจอเป็นกองฟากได้นะ
เออ
ไม่เมาไม่เมา
เอาแต่เลยเนาะ คู่ละห้าบาท ว่าบาทสิบเอ็ดว่าสิบที่ฟังที่ตาย
ยืด สามสิบยังอืม ใช่ได้
คนกระจังเลย
อืม
อะไรเอ่ย หนมตะลุงหนมตะลุง
ฉันยังยืนอยู่ คู่เธอไม่แน่นายหากเธออยากถามว่าฉันเป็นใคร ฉันคือหัวใจ ศรัทธาของปวงชน เรารักกันด้วยนะครับ ถ้าเธอเหนื่อยนักหยุดพักเสียก่อนล้มตัวลง
เป็น
ไม่รู้ไปนี่รู้ไปนี่
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ
ครับ นี่เหรอเด็กจอบ
<laughs> จริงเหรอ
นี่คุ้งนะครับ
เอาครับ
ยี่ใช้
มีใคร
มืออันดิ
มีใครรู้จักไหมครับนี่
ลูกกรอบครับลูกกรอบ
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ
ใช่
อืม เวลากินก็ต้องทำมือนะ
อ๋ออันไหนอร่อยกว่าพันไหนอร่อยกว่าอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอยีก่อนนะ
<laughs>
เอา
เอาเอาแน่ๆนะ
จริง
เนี่ยวิธีการกิน อ่านี่คือวิธีการกินนะฮะ
อ้าวนิ่มแล้ว
ต้องเปิดเบือนะ
ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเกิด อร่อย
อืม
อาม
โอเค
ใช่ไหม
อ่า
ครึ่งแล้วครึ่งครึ่งแล้ว
เก่งแล้ว <laughs> เก่งเก่ง
ตักตักลงครึ่งแล้ว
เก่งแต่เก่งนี่
โอ้ยเนาะ จะตังก่อน วิธีการกินลูกครอบแบบโบราณ
ว่าด้วย <laughs>
ใช่บีบบีบก็ได้
อ่าบีบก็ได้หรือจะคลึงก็ได้ หลักๆก็คือจะทำให้มันนวลให้จำ
มันจำ นี่แหละ
นี่ก็
โอเคครับไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืมไม่ใจดูมั้ย มีแบบ ตั้งแน่ต่อขึ้นตั้งบนเนาะ
ได้เลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของ ตลาดใต้โหนด อืม มีให้กัน ปลาแห้ง อืมขนมจีนก็มี
อืม
เออว่านหญิงว่ะ
ว่าใช่ไหมร้อย
เออ
เหยื่อดีว่าเนี่ยเนอะ
อืม ก็ไม่มีแล้ว นู่นที่เรามาไหม
มาคนละใช่
ออกเวลาเส้นละ อืมอืม ข้าวแกง ผัดไทย อืมขนมจีน
นี่ก็สวยนะเลย
เออกินข้าวไม่รู้ไม่มันไม่มันกินข้าวได้แล้ว มากินข้าวเลย น่าไม่มีจริงอะไรก๋วยเตี๋ยว
โอ้
เมื่อวานมันมีมาแล้ว
ไปอยู่นี่ ตัวมือ
เอาจ้ะ
ตาม
ซื้ออะไรแล้ว
อะ
ตาม
ลูกขอบไม่เคยกินหนู
ลูกก็
สั่งข้าวกับบ่อยจริงๆเลยชื่อลูกคอกจ้ะ
หวาน
เธอไม่กินเคยกินลูกขอบเหรอ
ของอร่อยสิ
ใช่เราไปกินกับบอกคาเลย
เธอเธอต้องคลิงก่อนไหม
<laughs>
อุ้ยจริงเหรอ
หรือไม่ก็ว่าไม่มือเน้น
จริงเหรอ อ๋อตอนนี้เด็กบ้านน้องเขาไม่เคยกินนะลูกคอกแต่รู้จัก หัวฟันดำ
ไม่ดำ
ไม่ดำ
ฟันดำมันไอ้ลูกว่าลูกวันดำอ๋อจริงอ่ะ
ไอ้นู่นลูกว่าดีกว่าเนอะ
ข้อโตดนะลูกโถ
ขอตัวนะ
นี่คาเฟ่ที่ตรงนี้ก็ร้อย แต่สักเกลียวกันเราแต่เดี๋ยว
อ๋อ เออ
ถามน้องกูโกนอ่ะมันเอาไหม
เนี่ยต้องยี่สิบบาทป่ะ
เอาอ้อยไปครับเอาไปต้องตุ้งกันนะ นี่เท่าไหร่อ่ะ
เก่าไปต้องตุ้งในไดเบง
ไม่ต้องแบกอยู่
อันนี้ตุ้งกี่บาทนะครับ
ตุ้งอารีบอ่ะ
อ๋อ
เอาตุ้งเล็กเราตุ้งเล็กอ๋อไอ้การก่อน ไม่น้องกูมันเอากลับมาละกินมันจบ ชิมจ้ะ ชิมได้ไหมอ่ะน้อง
ก็ไม่มีไอจิ้มเลย <laughs> ก็ได้ตุ้งมันเร็ว เจอก่อนเนี่ยตึงอะแกจิ้ม
โอนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวสองตุ้ง ตุ้งเล็กแต่ว่าไม่ต้องไปแบกกันอยู่ละ ไอ้น้องมวยสัก ตอนห้าสิบ เชื่อไว้ไม่ไม่กินนะ
ฮะ
ก็ว่าจะเสีย
น่ารัก เออ มาเจออีกร้านเนาะ ตุ้งกี่บาทแบบนี้
โรยเดียวค่ะ เอามาแบบนี้
กี่ตัว
จ้าอยู่
สามตัว เดี๋ยวแต่
เอาเอา ปลา ปลานั่นไหนบัว
บัว
เอาลูกบัวจ้ะ
ปลาชอนเนาะ
ลูกอะไรอ่ะปลาปลา
เอาเดี๋ยวนี่สามตัวนี้ก็ได้
เอาลูกเรา เอาไปทำส้มตำเหรอ
วิธีการกิน ยี
คุณครูวสันต์กินอะไรคะ
ลูกครอบ อืมเรียบร้อยแล้วค่ะแตกคามือแล้วค่ะ
สาธิตวิธีการกินหน่อยค่ะ สาธิตวิธีการกินลูกกรอบ
เนี่ย เสร็จแล้ว ฉีกค่ะ อร่อยค่ะเยี่ยมเลย
เยี่ยม อ๋อ
เยี่ยม
เสือสละสุมาลี
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ลาดก็เหลือลาดแล้วนะลาดไตนู่น ปากูมี่มาซื้อหลอกบอ
พาครูเมย์กับครูวสันต์มาเดทนะคะที่ตลาดใต้โหนดนะคะ
อืม มาตัดกันนะก่อน
เสียหายหมด
เสียหายหมด
ตัดทิ้งให้ด้วยนะคะ
กูมี่เสือได้มั้งวันนี้กูมี่เสือได้มั้ง
คุณกูซื้ออะไรบ้างคะ
มะละกอเรดเลดี้ค่ะ อ่ะกาแฟส้มค่ะ
แต่ก็สีสำคัญ
มัน มันปูค่ะ แล้วก็ น้ำพริกมะขามค่ะ
อ๋อ
ของชอบนะ
<laughs>
บ้านนอกสุดๆเลยบ้านนอก
อะไร
ไม่
แล้วเธอซื้ออะไรลูกพบ
ลูกครบ
ลูกกรอบ
ออกเสียงใหม่ ครบ
<laughs>
ลิ้นออกมาด้วย
ลูกกรอบ
ครบ โอเคผ่านเดินรอบผ่าน
ลูกกรอบ
ลิ้นไม่ออกมาไม่ผ่าน ลิ้นออกมาอีกหนึ่งครั้ง
เอาใหม่ค่ะ
ลูกกรอบ
เออผ่านค่ะ
เออโอเค
ลูกครบ
<laughs>
บานบานบาน
ไปเร็วกูจะเป็นตากลองไง ไปซื้อปลาลูกเบร้านนู่นก่อน
ชิมได้เลยนะครับ
ปลาลูกเบนี่ไง
มีทอดดั้งเดิมกับทอดขมิ้นครับผมเปิดชิมได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรทานดูก่อนได้เลย ให้ชิม
เจ้าแม่วัวของจริงเลยนะกู มีการเล่นกองด้วย
ชิมเลยนะครับชิมเลย อันนี้จากกิมิซอสนี่ต่อดั้งเดิมครับ
อันนี้ก็จะมีเป็นพวก อันนี้ก็จะเป็นการแสดงของเด็กนะ ได้มาหนึ่งซิงค์แล้วนะครับอันนี้มันคืออะไรล่ะ
ไอติมส ไอติมตัด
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 แต่ว่าชอบก็เรียกว่าได้ชอบกันนี่
อ่าชอบการดีไซน์
อ่า เออแพคเกจจิ้งแบบ
เห็นไหม packaging น่ารักน่ารักเห็นไหม
อ่า ใบตอง
มันมันไม่ย้อยใส่มือ
มันจะไม่ย้อยใส่มือ
เออ
มันเป็นรสช็อก
ง่ายง่ายคือคือคือมันไม่ลวกลากนะ
เออ
มันไม่รู้ล่ะ
มันไม่รู้ล่า
เออ
กลกเกลี้ยกเลย
เออ
ไม่กลัวเคลียร์เลย
สั่งรสช็อกโกแลตแต่หอมกลิ่นทุเรียนเพราะมันปนกันอยู่ในรังเดียวกัน
<laughs>
แล้วก็มีกลิ่นเผือกน้อยๆ
เออ
มัวเม็ดไอติมฟู เห็นไหม
จะจะได้เลยเก่งเก่งเก่ง
แพ็กเกจดีเห็นไหมครับ
นู่นไปไปไปเดินในโน้นอีกไป
อ่า
แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน
ตันไปไหนอ่ะ
อืม
เชี่ยวควัน โอเคสำหรับโซนนี้ก็จะเป็น อ่าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ อ่าพวกซาจูดอะไรเนี่ยเป็นกล้องจูดนะฮะ กาหมวกด่านเชียง อืม นี่ดับเนาะ
ตามมา
ดับไม้ หลวงปู่ทวดแกะสลักไม้ชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ นี่
ตรงนี้มีคนเดียวด้วย
นะ อ๋อ
ว่าไม่เผื่อไรใส่มันเต็มมือ ว่าท่านพรีเซนต์ดิพรีเซนต์ดีนี่คืออะไร
เปิดหมดจ้าง
กวนหมดแล้ว
ลักษณะมันขึ้นมันเป็นพืชพันธุ์ชนิดใด
ผมไม่ไม่ชับเรื่องพันมา ไม่ทันนะ
<laughs>
ใช่บ้านเราเรียกดมแมว
จ้าดูดูแมว อ๋อ
ตีตีแต่บ้านเราวันมันแควไหมยังตีดัง
คนฉายนมแม่มันจะเป็นกลมๆ
ซึ่งบ้านเราก็เรียก
ก็มัน
แม่นมแม่มันจะเป็น
ว่า
ด้วย
กลมๆ
เล็กๆไม่
ด้วยแต่แต่นี้
อ่าเป็นน้อย
อ่าอ่าอ่า
เออโยเป็นจุก
เป็นจุก
อืมแต่นี่
เอาครูเร็วจะไม่ได้สอนนักเรียนถูกนะ
ไม่ดอกอ้อม
เออ
อยู่ช่วย
ก็ง่ายกินยาก
อ๋อนี่ย่านี่เบอร์ตื้อมา กินมาเรียเนี่ยเอากล้วย
ไม่ได้จริง
หน้าหวานหน่อย ให้ต่อกินด้วยนะ
บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหลาดใต้โหนด พัทลุงนะครับมาเที่ยวกันได้